ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน สวัสดีครับทุกคนผม JC จาก Movie Wanderer นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหนังเก่านะครับ จากปี 2016 นะครับ นั่นคือ 7 ปีที่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ดูหนังสงครามบ่อย ก็เลยหยิบมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็จำไม่ค่อยได้แล้วเรื่องเป็นยังไงนะ แต่กลับมาดูอีกรอบก็ยังพีคยังสนุกเหมือนเดิมนะครับสำหรับภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Hacksaw Ridge เรื่องนี้เป็นงานกำกับนะครับของเมล กิฟสันนะครับ พระเอก Braveheart ของเรานะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ทหารคนหนึ่งนะครับ private คนหนึ่งที่ชื่อว่า Desmond Doss นะครับเรียกว่า Doss แล้วกัน ซึ่ง Doss เนี่ยเขาก็สมัครไปเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2นะครับกับกองทัพอเมริกา นะครับ แล้วก็มันก็จะมี การต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเขาต้องไปสู้ที่โอกินาวานะครับที่ญี่ปุ่น
I always dreamed about being a doctor, but
สู้กับ ทหารญี่ปุ่น แล้ว
didn't get much school.
กว่าจะไปถึงเรื่องราวตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเล่าเรื่องราวไปว่า
All them go fight for
เดสมอนด์ ดอสเนี่ยคือใครนะครับ แล้วก็ยึดมั่นในเรื่องอะไร
Your ideas?
นะห ลังจากนั้นก็ part หลังก็จะเป็นเรื่องของสงครามว่าเขาไปสู้ที่สงคราม
While everybody else is
แล้วก็ช่วยชีวิตคนได้มากมายนะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ยพระเอกของเราครับก็คือคุณแอนดรูว์ กาฟิลนะครับหรือสไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับ ก็
Can't touch a gun.
เป็นเดสมอนด์ ดอสนะเขาเป็น
No, sir.
มีพี่น้อง 2 คนนะครับ
Going to killing doesn't occur in war.
แล้วตัวของฮาวนะครับตัวมันจะเป็นพี่ชายมั้งแล้วก็ตัวของเดสมอนด์เนี่ยก็เหมือนโตขึ้นมาครับกับครอบครัวที่
I don't think this is a question of religion.
คือพ่อแม่ก็
I think this is cowardice.
พ่อก็ชอบตบตีแม่ตัวเองนะครับพ่อเนี่ยชื่อว่าทอมนะครับแล้วก็ตบตีลูกเหมือนกันนะก็เป็นพ่อที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
For myself if I don't
ก็ พ่อเนี่ยน่าจะมีบาดแผลมาเพราะพ่อเคยไป
With the world so set on tearing itself apart,
รบในสงครามโลกครั้ง ที่ 1นะครับตัวของทอมดอสนะทีนี้เนี่ย ก
doesn't seem like such a bad thing to
็ เด สมอนด์เนี่ยเขาก็ โต มากับความรุนแรงพอสมควร
put a little bit of it back together.
Private Doss, you are free to run into the hellfire of battle without a single weapon to protect yourself.
แล้วมันจุดเปลี่ยนของชีวิตเนี่ยก็ คือ ทะเลาะ กับ พี่ของตัวเองนะครับทะเลาะกับ brother ของตัวเองเนี่ยแล้วก็ไปทำร้ายจนแบบว่ารู้สึกว่าเกือบตายนะครับแล้วก็ตอนโตขึ้นตอนเป็นวัยหนุ่มเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่พ่อทำร้ายแม่อยู่นะครับถึงขั้นแบบเอาปืนมาขู่นู่นนี่นั่น เดสมอนด์เนี่ยก็เอาปืนมา แย่งปืนมาได้เพราะว่าเขาก็โตเป็นหนุ่มแล้วไงจังหวะนั้นนะส่วนพ่อก็แก่แล้วก็แย่งปืนมาแล้วก็เหมือนแบบจะยิงพ่ออย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่ยิงหรอกแต่ในใจคือยิงไปแล้วแล้วจังหวะนั้นก็คือเขาก็
To go back up the line.
สาบาน กับตัวเองนะครับสาบานเหมือนนึกถึงพระเจ้าแหละเพราะว่าเขาเป็นคนที่ เคร่งศาสนาพอสมควรนะ
And I'm gonna go up there and help you.
ว่าโอเค ฉันจะไม่แตะปืนอีกต่อไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอมันเริ่มมีสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมครับที่อเมริกาเนี่ย ก็คนตามเมืองใหญ่เมืองเล็กเนี่ยเขาก็อาสาเป็นทหารนะครับ มันก็มี propaganda นู่นนี่นั่นนะว่า
Please, Lord,
ต้องไปเป็นทหารต้องไปทำ
help me get one more.
สู้เพื่อชาตินู่นนี่นั่น blah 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 ซึ่งแน่นอนนะครับคืออารมณ์แบบคนอยู่นอกเมืองอะไรเงี้ยมันก็ต้อง
Help me get one more.
รู้สึกว่าการเป็นทหารคือการเป็นฮีโร่การด้วยได้ช่วยชาติเราจะมานอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้นะครับ เขาเลยสมัครเข้าไป
Because when the Japanese attacked Pearl Harbor, I took it personally.
ด้วยแต่ ว่า เขา สาบานไปแล้วไงนะครับ สาบานกับตัวเองว่าจะไม่จับปืนนะครับ จะไม่ทำร้ายใคร
Including me.
เพราะนั้นเขาเลยมีปัญหานะครับ ตอนที่เข้ากรมมาครั้งแรกนะ ว่า
Two men in my hometown.
เป็นคนเดียวที่ไม่ยอมเข้า training ในการ
Enough unfit, they killed themselves, and
ยิง ปืน นะครับ ก็ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลคือ part เนี่ย part ของหนังก็เล่าไปนานพอสมควรเลยครับว่า คือ กว่าจะมาเป็น
I got a job in the
ทหารเป็นทหารเสร็จก็ฝึกเหมือนคนอื่นนะฝึกคือไอ้วิ่งก็วิ่งเร็วมีความสามารถทุกอย่าง
first Saturday.
คือทำได้ทุกอย่างเป็นทหารหมดเลยแต่ไม่ผ่านแค่เรื่องเดียว คือไม่ยอมจับปืนไม่ยอมยิงปืนนะครับ
Fight, die.
จนกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องราวใหญ่โตสุดท้ายก็รอดมาได้นะครับ
That I would just be sitting at home
ว่าโอเคได้เป็นทหาร
I got the energy
ก็มีคำสั่งจากเบื้องบนมาว่าให้ตัวของเดสมอนด์ดอสเนี่ยสามารถไป ร่วมรบได้
right in the middle with the other guys, no less dangerous.
นะครับ ก็พอไปร่วมรบปุ๊บ ก็มีเหตุการณ์ ว่า
While everybody else is taking life,
ต้องไปสู้นะ คือ Hacksaw Ridge เนี่ยมันจะเป็นสมรภูมิแบบว่าเป็นหน้าผา คือเขาอ่ะต้องค่อยๆเ คลื่อนทัพเข้าไปนะ
with the word so
ครับ แล้วก็ไอ้
heart,
ทัพตรงเนี้ยมันต้อง
such a bad thing to me.
เคลื่อนผ่านทางหน้าผาตรงนี้ แต่ข้างบนขึ้นไปปุ๊บมันก็มีสนามเพาะแล้วก็มีบังเกอร์นะครับ คือมันจะไม่ใช่เป็นสนามเพาะเหมือนกับในสงครามโลกครั้งที่1ที่เราดูกันแบบ
Understand, my son is
อเมริกากับฝรั่งเศส หรือว่าเยอรมันนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่เนี่ยมันจะเป็นการที่เขาจะไป รุกคืนญี่ปุ่นนะครับ คือไอเหตุการณ์เนี้ยน่าจะเกิดจาก หลังเพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับ มันก็มีการสู้รบกันแหละระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้ ผมว่าไม่ได้เป๊ะเรื่องสงครามโลกนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเล่าตามเนื้อหาในเรื่องนะครับ แบบเป๊ะๆ ทีนี้เนี่ย ก็ พวกเขาเรียกว่าไงทีมงานนะครับ <laughs> ทีมงาน ภาษาไทยเรียกว่า battalion ของเขานะครับ เป็นพวกหน่วยรบของเขาแล้วกันเป็นพวกกองหมู่กองร้อยของเขาอ่ะ ก็เหมือนกับจะชนะ ในการยึดพื้นที่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ทหารฝั่งญี่ปุ่นก็ยึดพื้นที่กลับมาอีก แล้ว
Let me see.
ก็ต้องถอยร่นกันนะครับ ลงหน้าผามาประเด็นมันไม่ได้ถอยมาง่ายๆไม่ได้แบบวิ่งวิ่งออกมาก็จบมันต้องวิ่งแล้วก็ปีนหน้าผาลงมา
Sarge?
ทีนี้เนี่ยเดสมอนด์ดอสก็เลยตัดสินใจที่จะอยู่ต่อนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ช่วยทหาร
You ready?
ให้รอดนะครับ แล้วก็บางคนที่แบบบาดเจ็บนู่นนั่นก็เป็นคนเดียวที่เสียสละ แล้วก็ช่วยทหารนะครับตอนนี้ก็เป็น point หลักของเรื่องคือตอนจบเขาก็จะมีบอกแล้วว่า ตัวของเดสมอนด์ดอสเนี่ยช่วยคนไปมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ได้รับเหรียญรางวัลแบบทหารที่กล้าหาญนะครับจากนั้นก็มีชีวิตอยู่ต่อ แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นคนที่ทุกคน นับถือประมาณนั้นนะครับนี่ผมเล่าทั้งเรื่องนะเหมือน spoil เลย แต่ว่าจริงๆ คือต้องไปดูเองนะ ดูเองมันจะมี feeling มากกว่า มันจะมี detail อะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ผมไม่ได้ spoil ไม่ได้เล่านะครับ คือไอเนี้ยจริง ๆ ที่ผมเล่ามาเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่ เหมือนกับเนื้อเหมือนกับใบ info หลักของเรื่องนะครับเป็นแบบใบปิดหลักของเรื่องนะครับแล้วจริงๆหนังเก่าแล้วหนังตั้งแต่ปี 2016 นะครับ 7 ปีแล้วนะครับอันนี้จริงๆ spoil ก็ spoil ทั้งเรื่องได้แต่ผมไม่ชอบ spoil นะ ก็
Private Doss.
ถือว่าเป็นหนัง biography เป็นหนัง drama history ทหาร soldier military นะครับที่
I was dreaming
ดีเรื่องนึงเลยนะแต่ว่าเวลาดูกับผมดูกับแฟนอย่างเงี้ยแฟนผมก็เป็น
about her, but get my cool.
Aussie ใช่ไหมก็จะแบบว่า
I can't stay here while all them go fight for me.
อุ้ยอเมริกาทำหนังเชิดชูอเมริกันอะไร
You figure this war is going to fit in with your ideas?
อย่างเงี้ย ซึ่ง ก็เขาก็ต้องทำหนังเชิดชูเขาปะ
Anybody else is taking life, I'm gonna save
คือประเทศเขาเหมือนอารมณ์แบบคน ไทยอ่ะ
That's gonna be my way to save it.
เวลาเราทำหนังเกี่ยวกับสู้รบอย่างเงี้ยถ้า
This is a personnel bill in the United States government
เราเล่าเรื่องหลักเป็น เรื่องของไทยเราก็ต้องทำให้ไทยดูดีใช่
designed to bring death to the enemy.
ไหมอะไรประมาณนั้นแหละมันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
I'm sorry, Sergeant.
การเสพสื่อฮอลลีวูดเนี่ย
You don't kill.
แน่นอนครับตั้งแต่เราดู
You know, quite a bit of killing does occur in war.
Fury Saving Private Ryan นะครับดู Dunkirk ดู 1917 อะไรพวกเนี้ยคือทุกอย่างที่มันเป็นหนังอเมริกามันก็ต้องทำให้อเมริกาดูดีสุดประมาณนั้นนะครับแต่ว่า
Question of religion.
อันนี้อาจจะเชยหน่อยเพราะว่าหนังของเมลกิฟสันนะ
I think this is calculus.
With you because you weren't like anyone else.
หนัง แต่ปี 2016 มันก็ ทำออกมาเชิดชู อเมริกาแต่หลังๆมาผมว่าหนัง
You're saying
สงครามสมัยใหม่อ่ะ
I don't know how I'm gonna myself
เขาเริ่มเล่าเป็นกลางนะ
what I believe.
เล่าแบบเจาะไปที่ตัว ละครแล้ว
The world is so sick and tearing itself apart.
ก็ ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเชิดชูอะไรอย่างนี้ เขา
It seemed like such a bad thing to me to want to put a little bit of it back together.
เหมือนสื่อให้ เห็นความโหดร้ายและความ
Private Doss, you are free to run into the hellfire of battle without a single weapon to protect yourself.
แย่ ของสงครามอ่ะเขา ไม่ได้จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยเป็นทหาร นี่เท่จังนะครับเป็นทหารนี่ จะทำอะไรก็ได้เป็น ไอ้ทำอะไรไม่เกี่ยวนะคือแบบเท่จังได้ช่วยเหลือชาติอะไรเงี้ยหลายๆหลายๆเรื่อง ในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาจะให้เห็นว่า ทหารบางคนแม่งไม่มีทางเลือก ทหารบางคนแม่งคือ เหมือนกับเพื่อนตามไปก็ตามไปสังคมมันบีบไม่ต้องไปสุดท้ายไปเจอความโหดร้ายของสงครามโลกเงี้ยก็ สติแตกบ้างก็กลายเป็นแบบ เหมือนเป็นคนเหมือนเป็นร่างไร้วิญญาณประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็วิเคราะห์เองนะก็ประมาณนี้นะครับใครเคยดูเรื่องนี้ลอง Comment มาหน่อยนะว่าคุณยังจำได้ไหมนะครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะเรื่องนี้ตัว นักแสดงเทพๆก็หลายคนนะครับจริงๆหลักๆ2คนก็คือแอนดรูว์ การ์ฟิลด์กับแซม วอร์ทิงตันนะครับหรือว่าเจ็คซัลลี่ของเรานะครับอาเจกของเรานะครับจากอวตารนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมมีรีวิวหนังรีวิวซีรีส์นะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ